พระบิดาลูกสรรเสริญและลูกขอบพระคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ ที่ชีวิตและลมหายใจนั้นก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเรา และที่เราได้พักผ่อนในยามค่ำคืน ที่พระเจ้าทรงสร้างและทรงจัดสรรสรรพสิ่งไว้อย่างเป็นระบบระเบียบ ที่มีเวลาให้เราได้ทำงานและมีเวลาให้เราได้หยุดพัก ลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับการพักผ่อนในค่ำคืนที่ผ่านมา และในเช้าวันนี้เมื่อเราตื่นขึ้นมา เราก็ระลึกถึงความรักมั่นคงของพระองค์ ที่พระคำได้บอกไว้ว่าเป็นของใหม่ในทุกยามเช้า เป็นความรักที่สดใหม่ในชีวิตของเราทั้งหลาย และเราเข้ามาแสวงหาพระองค์ในเช้าวันนี้ร่วมกัน เข้ามาที่จะอ่านพระวจนะคำความจริงของพระองค์ร่วมกัน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่จะสอนเราแต่ละคนให้เราได้เข้าใจในถ้อยคำในความล้ำลึกและในสิ่งที่ซ่อนเอาไว้อยู่ใน พระคำของพระองค์ พระองค์เจ้าข้า ลูกอธิษฐานขอมอบเวลาในเช้าวันนี้ไว้กับพระองค์ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระธรรมปัญญาจารย์บทที่เก้า ข้าพเจ้าได้นำเรื่องราวเหล่านี้มาคิด ตรวจพิจารณาให้สิ้นว่า คนชอบธรรมและคนมีสติปัญญา รวมทั้งกิจการของเขาทั้งหลาย ก็อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า จะทรงรักหรือทรงเกลียดก็ตาม มนุษย์หารู้ไม่ ทุกอย่างก็อยู่ต่อหน้าเขาทั้งหลาย เคราะห์อันเดียวกันตกแก่คนทั้งปวงเหมือนกันหมด คือตกแก่คนชอบธรรมและคนอธรรม ตกแก่คนดี ตกแก่คนสะอาดและคนที่มีมลทิน ตกแก่ผู้ถวายสัตวบูชาและแก่ผู้ที่ไม่ถวายสัตวบูชา ตกแก่คนดีอย่างไรก็ตกแก่คนบาปอย่างนั้น ตกแก่คนสาบานอย่างไรก็ตกแก่คนไม่กล้าสาบานอย่างนั้น นี่แหละเป็นสิ่งสามานที่มีอยู่ในบรรดาการที่บังเกิดขึ้นภายใต้ดวงอาทิตย์ คือว่ามีเคราะห์อันเดียวกันที่ตกแก่คนทั้งปวง เออจิตใจของมนุษย์ก็เต็มไปด้วยความชั่วและความบ้าบออยู่ในใจของเขา เมื่อเขามีชีวิตและต่อจากนั้น เขาก็ไปอยู่กับคนตาย ส่วนคนใดที่มั่วสุมอยู่กับคนที่มีชีวิต คนนั้นก็มีความหวังใจได้ ด้วยว่าสุนัขที่เป็นก็ยังดีกว่าสิ่งที่ตายแล้ว เพราะว่าคนเป็นย่อมรู้ว่าเขาเองคงจะตาย แต่คนตายแล้วก็ไม่รู้อะไรเลย เขาหาได้รับรางวัลอีกไม่ ด้วยว่าใครๆก็พากันลืมเขาเสียหมด ความรักของเขาไม่น้อยกว่าความชัง และความอิจฉาของเขาได้สาบสูญไปตามกันนานแล้ว ในบรรดาการที่บังเกิดขึ้นภายใต้ดวงอาทิตย์ เขาทั้งหลายหามีส่วนร่วมอีกต่อไปไม่ ไปเถิดไปรับประทานอาหารของเจ้าด้วยความชื่นชมและไปดื่มเหล้าองุ่นของเจ้าด้วยความร่าเริงเพราะพระเจ้าทรงเห็นชอบกับการงานของเจ้าแล้ว จงให้เสื้อผ้าของเจ้าขาวอยู่เสมอ และน้ำมันที่ศีรษะของเจ้าก็อย่าให้ขาด <coughs> เจ้าจงกิน เจ้าจงอยู่กินด้วยความชื่นชมยินดีกับภรรยาซึ่งเจ้ารักตลอดชีวิตอนิจจังของเจ้า ซึ่งพระองค์ได้ประทานให้แก่เจ้าภายใต้ดวงอาทิตย์ตลอดปีเดือนอนิจจังของเจ้า โดยว่านั่นเป็นส่วนในชีวิต และในการงานของเจ้าซึ่งเจ้าได้ออกแรงกระทำภายใต้ดวงอาทิตย์ มือของเจ้าจับการงานอะไรจงกระทำการนั้นด้วยเต็มกำลังของเจ้าเพราะว่าในแดนคนตายที่เจ้าจะไปนั้นไม่มีการงานหรือแนวความคิดหรือความรู้หรือสติปัญญา ข้าพเจ้าได้เห็นภายใต้ดวงอาทิตย์อีกว่าคนเร็วไม่ชนะในการวิ่งแข่งเสมอไปหรือฝ่ายมีกำลังไม่ชนะสงครามเสมอไป หรือคนฉลาดไม่รับประทานเสมอไป หรือคนมีความเข้าใจไม่ร่ำรวยเสมอไป หรือผู้ที่เชี่ยวชาญไม่ได้รับความโปรดปรานเสมอไปแต่วาระและโอกาสมีมาถึงเขาทุกคนเพราะว่ามนุษย์ไม่รู้วาระของตน ปลาติดอยู่ในอวนอันร้ายฉันใดและนกติดอยู่ใน บ่วงแล้วฉันใดวาระอันร้ายก็มาถึงบรรดาบุตรมนุษย์ เขาก็ถูกวาระอันร้ายนั้นดักจับติดโดยพลันติดโดยฉับพลันเหมือนกันฉันนั้น นะครับพระธรรมปัญญาจารย์วันนี้นะครับก็ พูดถึง นะถ้าเราอ่านช่วงต้นๆบางทีอาจจะงงนิดหนึ่งเดี๋ยวก็สรุปให้ก็ ก็คือคล้ายๆกับว่าบอกว่า อ่าปัญญาผู้แต่งปัญญาจารย์ก็บอกว่า ท่านก็มานั่งคิดมานั่งดูนะเวลาที่เราจริงๆแล้วพอเรา มีอายุผ่านชีวิตมาเยอะเรามองดูเราก็เห็นว่าเฮ้ยบางที บางทีเหตุการณ์ไม่ดีอ่ะหรือเรื่องอนาคตข้างหน้าที่แบบเหตุไม่คาดฝันนะมันมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะถ้าจะว่าไปไม่เกี่ยวกับว่าคนนั้นเป็นคนดีคนชั่ว นะไม่เกี่ยวกับว่าคนนั้นเคยไปสาบงสาบานอะไรไว้หรือเปล่านะคนไม่เคยสาบานบางทีเรื่องไม่ ไม่คาดคิดเรื่องไม่น่าเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นได้กับเขานะเวลาที่บางคนเหมือนเป็นช่วงเป็นจะบางคนจะเรียกว่าเคราะห์กรรมเรียกว่าเวรกรรมเรียกว่าอ่าอะไรก็ตามนะทำแต่ว่า บอกว่ามันเป็นสิ่งคืออนาคต ที่เราไม่รู้ว่า อะไรรอเราอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคนนะวันนี้ไม่มีใคร ที่ดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้วเราจะรู้ว่าอ๋อพรุ่งนี้เราจะเป็นอย่างนี้นะอ๋ออีกห้าปีข้างหน้าเราอย่างนี้นะเราจะเจออันนี้หรือเราจะไม่เจออันนี้นะเป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นมีเท่าเทียมเสมอกันเจอเท่าเทียมเสมอกันคือเราไม่รู้ว่าอะไรจะรอเราอยู่ในอนาคตข้างหน้าบ้างนะครับเพราะฉะนั้นและนี่คือ สิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคนต่อให้เป็นคนร่ำรวยมากมายมหาศาลแค่ไหนหรือจะเป็นคนยากจนข้นแคลนยังไงก็ตามนะเราคนคนนั้นก็ เจอสิ่งที่เหมือนเหมือนกันคืออนาคต ที่อยู่ข้างหน้าอนาคตที่ไม่แน่นอนอนาคตที่เขาไม่สามารถควบคุมหรือรู้ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเขานะแล้วผู้แต่งปัญญาจารย์บอกว่า นี่มันเป็นสิ่งสิ่งสามานจริงๆนะเป็นสิ่งที่แบบเกิดขึ้นอยู่ภายใต้ดวงอาทิตย์เนี่ยเกิดขึ้นกับทุกคนจริงๆว่าไม่มีใครรู้ว่าอ่าเขาจะเป็นอย่างไรในวันพรุ่งนี้นะไม่รู้ว่าจริงๆเหมือนพระคัมภีร์ก็บอกบาง มีเรื่อง ที่พระเยซูตรัสคำอุปมาว่าเศรษฐีมั่งมีเนี่ยโอ้เก็บ ไว้มีเก็บทรัพย์สมบัติเก็บยุ้งฉางข้าวไว้ได้เยอะจน ไม่มีที่จะเก็บก็เลยว่าเราจะสร้างยุ้งฉางให้ใหญ่โตนะหรือยุ้งฉางเดิมสร้างยุ้งฉางใหม่ให้ใหญ่โตขึ้นเพื่อที่เราจะได้เก็บสะสมได้มากขึ้น นะแต่พระเยซูบอกว่า โอ้มันมันเป็นเรื่องที่แย่เป็นเรื่องที่โง่เขลาเพราะว่าเขาเองก็ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เขาจะต้องเสียชีวิตแล้วนะคือในความเป็นมนุษย์เนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะวันพรุ่งนี้เราจะยังมีลมหายใจอยู่ไหมวันพรุ่งนี้เราจะยังมีชีวิตอยู่ไหมนะต่อให้เราเป็นคนเราอาจจะบอกว่าเราเอ้ยคนนั้นเป็นคนดีนะไม่น่าเกิดเรื่องไม่ดีกับเขาเลยนะหรือเราจะบอกโอ้คนนั้น เป็นคนอของพระเจ้านะเป็นคนที่รู้จักพระเจ้าด้วยทำไมเออเขาก็น่าจะรอดปลอดภัยนะแต่บางครั้งเราก็เห็นคนของพระเจ้าก็ เจอเหตุการณ์ที่ดูเหมือนเป็นเหตุไม่คาดฝันนะพระคัมภีร์ก็บอกไว้แล้วว่าคือมันเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะว่าว่ามันเป็นเรื่องราวที่ที่มันไม่สามารถมนุษย์เจอ กันทุกคนนะว่าอนาคตข้างหน้าที่ไม่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่ออนาคตเป็นแบบนั้นพระคัมภีร์สอนเราในตอนนี้ว่าว่าว่าเป็นยังไงบ้างพระคัมภีร์สอนอ่าก่อนอื่นพูดถึงเรื่อง เรื่องว่าอ่าให้เห็นว่าเมื่ออนาคตข้างหน้ามันไม่แน่นอนบางคนอ่าเราจะอยู่ดีเราจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้และในในความตายนั้นเนี่ยก็ให้ภาพว่าเมื่อตายไปแล้วเนี่ยมันก็มันก็จบจริงๆนะ อ่าคนยังมีชีวิตอยู่อาจจะมีกำลังอาจจะเข้มแข็งมั่งมั่งมีมั่งคั่งมีอิทธิพลพอตายไปแล้วก็จบนะคนเราอ่าพอตายไปแล้วก็จบหมดนะเพราะฉะนั้นเองพระคัมภีร์ให้ แนวคิดให้หลักการว่าเพราะฉะนั้นเองเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่เมื่อเรายังมีลมหายใจอยู่ก็ให้เราทำสิ่งต่างๆด้วยความชื่นชมยินดีนะให้เราดำเนินชีวิต ด้วยความชื่นชมยินดีนะข้อเจ็ดบอกว่าไปเถิดไปรับประทานอาหารของเจ้าด้วยความชื่นชม ไปดื่มเหล้าองุ่นของเจ้าด้วยความร่าเริงนะเพราะพระเจ้าเห็นชอบกับการงานของเจ้าแล้ว จงให้เสื้อผ้าของเจ้าขาวอยู่เสมอและน้ำมันที่ศีรษะของเจ้าก็อย่าให้ขาด ภาพของน้ำมันที่ศีรษะก็เป็นภาพของการการความชื่นชมยินดีด้วยนะเป็นภาพของให้เราดำเนินชีวิตที่ที่ที่ดีที่มีความสุขอะนะคือให้เรา enjoy life นั่นเองนะแต่ไม่ใช่ว่าสักแต่ดำเนินชีวิตนะพระคัมภีร์ก็ให้ให้พูดถึงการทำงานด้วยใช่ไหมครับเราเราดำเนินชีวิตเราก็ต้องสมดุลนะเรามีชีวิตอยู่นะเรา มีทั้งเวลาพักผ่อนเวลาชื่นชมยินดีเวลาล่าเริงเวลากินเวลาดื่มแล้วก็มีเวลาแห่งการทำงานด้วยนะแล้วเวลาแห่งการทำงานพระเจ้าก็ ก็บอกไว้เราทำอะไรเราก็ต้องทำอย่างเต็มกำลังนะทำอย่างเต็มกำลังทำอย่าง เต็มที่นะเพราะฉะนั้นคือให้ให้พระคัมภีร์วันนี้สอนให้เราเห็นว่าเมื่อ เมื่อเรา มีชีวิตอยู่เนี่ยชีวิตของเรามันเป็นพระคัมภีร์ใช้คำว่าชีวิตอนิจจังนะคือชีวิตที่ มันไม่แน่ไม่นอนชีวิตที่ ต่อให้เราสร้างให้เราทำอะไรไว้มากมายในโลกไว้ในตอนนี้เราสะสมความรู้เราสะสมฐานะชื่อเสียงเอาไว้มากมายหรืออะไรก็ตามนะแต่สุดท้ายเมื่อชีวิตนี้มันจบลงไปแล้วมันก็ มันก็มันก็ไม่เหลืออะไรจริงๆนะต่อเป็นชีวิตที่มันจึงเป็นชีวิตที่เรียกว่าชีวิตอนิจจังนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าโอ้เรามีชีวิตอนิจจังแล้วเราก็ควรที่จะแบบ ขมขื่นหรือว่าหวาดกลัวอะไรกับมันนะไม่ใช่ว่ากลัวว่ามันจะเป็นยังไงดำเนินชีวิตอยู่ในความทุกข์ในความไม่มั่นในในความไม่แน่แน่ใจไม่ความไม่แน่นอนของชีวิตว่าอะไรจะเกิดขึ้นเปล่าเลยพระคัมภีร์บอกว่าให้เราให้เราอยู่ด้วยความชื่นชมยินดีนะให้เราทำตัว อ่าอย่างอย่างดีนะอย่างเต็มกำลังของเรานะจะกินก็กินจะดื่มก็ดื่มทำด้วยความชื่นชมยินดีการงานก็ทำอย่างเต็มที่นะฮะนะเพราะฉะนั้นเองแล้วก็พระคัมภีร์ สอนในช่วงท้ายว่าพระคำนี้สอนว่ามีอีกอย่างหนึ่งนะที่ที่เห็นภายใต้ดวงอาทิตย์คือที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ว่า คนวิ่งเร็วไม่ชนะไม่ได้ไม่ได้วิ่งชนะเสมอไปนะคนมีกำลังเข้มแข็งก็ไม่ได้ชนะสงครามเสมอไป คนฉลาดก็ไม่ได้ว่ามีกินตลอดไปนะนะนะ คนที่เชี่ยวชาญก็อาจจะไม่ได้เป็นที่โปรดปรานเสมอไป <coughs> นะแต่พระคัมภีร์ก็ ตอนนี้ก็ ตอนนี้เรามองได้หลายอย่างเลยนะก็คือเรามอง ว่าอย่างน้อยคือ มันก็จริงมันก็จริงของคนของสิ่งที่เกิดขึ้นนะถ้าเราจะดูว่าไม่ใช่ว่าคนที่เข้มแข็งคนที่ฉลาดที่สุดก็ไม่ใช่คนที่ร่ำรวยที่สุดนะคนที่เชี่ยวชาญที่สุดหลายครั้งก็ไม่ได้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดนะคนที่ มีปัญญาคนที่ฉลาดคนที่มีกำลังอะไรสุดท้ายแล้ว มันบางคนเนี่ย อาจจะเก่งอาจจะดีแต่ไม่มีโอกาสนะรู้ว่าหรือว่าไม่รู้จักที่จะฉกฉวยโอกาสหรือใช้โอกาสให้ให้ถูกต้องให้ดีเนี่ยบางครั้งก็ก็ไม่ได้ทำให้เขานั้นไปถึงจุดสูงที่สุดหรือว่าไปถึงความสำเร็จได้นะฮะแต่พระคัมภีร์บอกไว้ว่าโอกาสมีถึงทุกคนนะคือ ทุกในชีวิตของเราทุกคนเนี่ยเรามีโอกาสเสมอแหละแต่ว่าวันนี้คนที่คนที่รู้จักใช้โอกาสที่เข้ามาได้อย่างได้อย่างดีคนที่รู้จักเตรียมตัวเองให้พร้อมและรู้จักรอคอยรู้จักฉวยโอกาสต่างหากนะคือคนที่คนที่จะสามารถ ชนะคนที่จะสามารถประสบความสำเร็จนะคนวิ่งเร็วบางครั้งวิ่งไปแต่ว่าประมาทหรือว่าวิ่งไปแล้วเกิดบาดเจ็บเนี่ยมันก็ไม่ชนะใช่ไหมฮะวิ่งการคนการวิ่งการแข่งขันในชีวิตของเราก็เหมือนกันเรามองได้หลายเรื่องเลยไม่ว่าเราจะเป็นในเรื่องการเดินกับพระเจ้าการ หรือการอะไรก็ตามการเดินกับพระเจ้าไม่ใช่ว่าอาจจะบอกว่าไม่ใช่คนที่เราอธิษฐาน จะบอกว่ายังไงดีเราเดินกับพระเจ้าเราอาจจะมองว่าเอ๊ะเราไม่ได้รู้พระคัมภีร์เยอะเอ๊ะเราไม่ได้อธิษฐานเก่งเอ๊ะเราไม่ได้นะแต่จะบอกว่าทำนองเดียวกันอาจจะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าคนที่เราอธิเราอาจจะอธิษฐานไม่เก่งแต่เราก็สามารถเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าได้นะเราอาจจะไม่ได้ ไม่ได้มีความเข้าใจในพระคำมากแต่เราก็สามารถแต่เราก็อาจจะเป็นเหตุให้คนอื่นได้มารู้จักมาถึงความรอดหรือว่ามีโอกาสช่วยเหลือคนอื่นได้มากมายนะคือมันไม่ได้สำคัญว่าสิ่งสิ่งที่สิ่งที่มีสิ่งที่เป็นอยู่นั้นเราจะต้องอ่าเชี่ยวชาญชำนาญสูงที่สุดนะแต่ไม่ได้หมายความว่าเราควรจะละเลยนะเราก็ควรที่จะ พยายามเพิ่มเติมเพิ่มพูนสิ่งที่เรามีนะพยายามที่จะพัฒนาทักษะกำลังความสามารถของเรานะแต่ในทางในทางกลับกันที่เราต้องมองที่เราต้องเข้าใจก็คือการที่เรามีน้อยหรือการที่เราไม่เชี่ยวชาญไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้องไม่ประสบความสำเร็จหรือเราทำไม่ได้นะอย่าให้สิ่งเหล่านั้นมาเป็นข้ออ้างนะที่สำคัญก็คือนะอย่างพระคัมภีร์บอกว่าโอกาสมีมาถึงเขาทุกคนนะแล้วก็โอกาสที่จะเข้ามามันอาจจะเป็นทั้งเรื่องที่ดีนะแล้วก็เรื่องที่ไม่ดีนะเพราะฉะนั้นเองนะก็พระคัมภีร์บอกว่าเหมือน เหมือนมนุษย์เราไม่รู้วาระข้างหน้าจริงๆนะแล้วบางครั้งเวลาที่เหมือน เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเนี่ยบางที เราจะเอาตัวรอดด้วยกำลังของเราเองก็ ก็เป็นไปไม่ได้นะเหมือนปลาติดอวนนกติดบ่วงเนี่ย มันก็สลัดตัวเองให้หลุดออกไม่ได้นะชีวิตของมนุษย์เราก็เหมือนกันบางครั้งเวลาที่เราติดอยู่ใน บ่วงแล้วอยู่ในอะไรเงี้ยเราก็ช่วยตัวเราเองไม่ได้นะแต่เราขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าวันนี้เรามี พระเยซูคริสต์เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เรามีพระเจ้าผู้ผู้ทรงเป็นพระเจ้าผู้ช่วยกู้ของเรานะ อยากหนุนใจพวกเราว่าในการดำเนินชีวิตเนี่ย บางครั้งเราก็ติดบ่วงแล้วนะบางครั้งเราก็ติดบ่วงแล้วซึ่งเป็นกับดักซึ่งเป็นการล่อลวงของมารซึ่งเป็น ปัญหาที่เรากระทำลงไปเพราะความ บาปเพราะเนื้อหนังของเราสิ่งที่เราทำไปไม่ถูกต้องในอดีตนะมันอาจจะกลายมาเป็นบ่วงแล้ว มาเป็นพันธนาการมาเป็นกับดักอยู่ในชีวิตอยู่ในความคิดอยู่ในจิตใจของเรานะแล้วบางครั้งหลายๆครั้งสิ่งเหล่านี้ เราช่วยตัวเราเองให้พ้นไม่ได้เราสลัดหลุดจากมันไม่ได้นะแต่ อย่าสิ้นหวังไปเพราะเราไม่ใช่นกไม่ใช่ปลาที่ ที่ ที่จะไม่มีคนช่วยนะวันนี้เราต้องตระหนักว่าเราเป็นที่รักในสายเป็นที่รักเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้าและพระคำของพระองค์นั้นพระองค์บอกไว้ว่าเมื่อเราร้องทูลเมื่อเราร้องขอนั้นพระเจ้าก็จะมาช่วยเหลือมาช่วยกู้ของเรามาช่วยกู้เรานะฮะแล้วเรารู้ว่า บ่วงหรือแล้วหรือกับดักอะไรก็ตามที่เราได้พลาดที่เราได้ตกลงไปเนี่ยถ้าเราตระหนักถ้าเราเห็นถ้าเรากลับใจหรือถ้าเราร้องทูลกับพระเจ้าเนี่ยพระองค์ก็จะสามารถช่วยกู้เราได้นะครับเราต้องตระหนักว่าหลายๆเรื่องเราช่วยตัวเราเองไม่ได้เหมือนยกตัวอย่างเหมือนเรื่องความบาปเนี่ยพระเจ้ารู้ว่ามนุษย์เราช่วยตัวเราเองไม่ได้พระเยซูคริสต์จึงเสด็จมาสิ้นพระชนม์ที่กางเขนนะเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราก็รับไว้ง่ายๆด้วยความเชื่อนะครับอ่ะเอเมนไหมครับ
สบายดีไหมลูก
พระบิดาเจ้าข้าลูกสรรเสริญลูกขอบพระคุณพระองค์ในเช้าวันนี้สำหรับพระวจนะคำของพระองค์นั้นก็ขอให้เราเป็นคนที่เรียนรู้ในการดำเนินชีวิต ด้วยความไม่ประมาทดำเนินชีวิต ด้วยความ ตั้งใจอย่างดีพระองค์เจ้าข้าเพราะเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้นั้นจะเกิดอะไรขึ้นให้เราเป็นคนที่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดให้เราเป็นคนที่ทำอย่างเต็มกำลังความสามารถของเราและเราดำเนินชีวิตด้วยความชื่นชมยินดีไม่ได้หวาดกลัวในอนาคตข้างหน้าเพราะเรารู้ว่าทุกอย่างนั้นก็อยู่ในการควบคุมและอยู่ในแผนการน้ำพระทัยของพระองค์ที่พระองค์ก็สอนเราไว้ว่าให้เราดำเนินชีวิตไปแต่ละวันไม่ต้องกังวลถึงวันพรุ่งนี้พระองค์เจ้าข้าลูกสรรเสริญลูกขอบพระคุณพระองค์ขอพระเจ้าประทานกำลังเรี่ยวแรงให้กับพวกเราทุกคนในการดำเนินชีวิตในการทำการงานต่างๆเพื่อที่เราจะสามารถทำได้อย่างเต็มกำลังพระองค์เจ้าข้าให้เราเป็นคนที่เรียนรู้ที่จะฉวยโอกาสหรือรู้จักใช้โอกาสต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตได้อย่างดีพระองค์เจ้าข้าให้ลูกอธิษฐานขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าช่วยกู้เราทั้งหลายรวมถึงพี่น้องของเราในยามที่เขาได้กระทำผิดพลาดหรือชีวิตเขาตกลงไปใน บ่วงแล้วอยู่ในกับดักอยู่ในพันธนาการใดๆที่พระองค์ทรงทราบว่าเราไม่สามารถช่วยเหลือตัวเราเองได้และให้เราเป็นคนที่เรียนรู้ที่จะรู้จักที่จะร้องทูลร้องเรียกร้องขอจากพระองค์ที่เราไม่ได้พึ่งพากำลังความสามารถของเราแต่เราได้เข้ามาพึ่งพาและเรียนรู้ยอมรับรู้จักพระองค์ในใน ผู้ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงรักเราเราจึงขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานขอความชื่นชมยินดีและสันติสุขในใจของพระองค์จะสถิตอยู่ท่ามกลางประชากรของพระองค์อยู่ท่ามกลางพี่น้องของเราทุกคนพระองค์เจ้าข้าโลกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน